กล้าดียังไงทำให้บรรยากาศดีๆของฉันเสียเรื่องหมด ยังไม่ไสหัวไปอีก อ๋อ ที่แท้ก็เป็นคุณชายเฉิงนี่เอง พวกเราตามหาสองคนน่ะ คุณชายเฉิงได้เห็นคนสองคนหรือไม่ หากไม่เห็นแล้วก็พวกเราไม่รบกวนแล้ว เชิญคุณชายเฉินต่อเถอะขอรับ ไม่ถูกต้อง คุณชายเฉิง มีคนสองคนที่เราไม่ได้ต้อนรับวิ่งมาแถวนี้ กระผมกลัวท่านจะเป็นอันตราย ดังนั้นแล้ว พวกเราขอตรวจสอบหน่อย เผื่อจะได้วางใจนะขอรับ คุณชายเฉิง เขาใกล้ลุกขึ้น หยุดนะ นี่เป็นทางออกที่ดีแล้วล่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นแหละ คุณชายเฉิง ถ้าอย่างงั้นขอรบกวนหน่อยนะขอรับ ต้องขออภัยด้วยขอรับ รบกวนท่านแล้ว มีอะไรอยู่ด้านในงั้นเหรอ คือว่าคุณชายเฉิงกับแม่นางคนนึงน่ะ อดทนอีกนิดนึงนะ อีกนิดเดียว นี่เธอ ไปไป ไม่มีอะไรน่าดูหรอก ไปกันเถอะ เมื่อกี้พวกเขาบอกว่าคุณชายเฉิงอยู่กับผู้หญิงคนนึงด้วยล่ะ อะไรนะ นี่ฉันชนะแล้วเหรอเนี่ย ไชโย ยังไม่รีบลุกขึ้นออกจากฉันอีก เร็วเข้า เอ๋ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้ ฟังดูก่อนนะ พวกเขาออกจากหน้าประตูหรือยัง นี่ ทำไมไม่รีบหนีล่ะ นายรอให้พวกเขามาจับหรือไง ทำไมถึงเงียบขนาดนี้ล่ะ เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง สลา เหมิงหมิง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ มูมู เธอยัง ฉันต้องไปช่วยมูมู ฉันกำลังสนุกอยู่เลย เรียกอะไรตอนนี้วะ มานี่ เดี๋ยวก่อน นี่คนหายตายที่ไหนหมดแล้วเนี่ย
ช้า กองทหารม้าของตระกูลเฉิงต้องกำจัดให้หมด นายเป็นใคร คือพ่อฉันเอง ถ้าไม่ใช่พ่อฉันจะเป็นใครกันล่ะ เอาเด็กคนนี้กลับไปด้วย ใส่กระสอบซะ อย่าให้เขาบาดเจ็บ ต้องให้มีชีวิตรอด ขอรับ ทำไมต้องลงมือฆ่าคนมากมายขนาดนี้ หรือว่าเราสื่อเขา ปล่อยนะ หากไม่ปล่อยฉัน ฉันจะกัดนายเดี๋ยวนี้เลย นี่เธอ ดูสิ พวกนักฆ่าเขากำลังวางอะไรบนพื้นน่ะ อย่าบอกนะว่าเขาจะเผาน่ะ ดีละ เอาไฟจากที่นี่แหละ ใครอยู่ที่นี่ อย่าฆ่าฉันนะ หยุดนะ คือใครน่ะ ดับไฟซะ ถ้าไม่เช่นนั้น คนก็จะตายเหมือนกัน เฮ้อ ต้องเสียใจด้วยแล้วนะ โฮ้ย อีกนิดเดียวมันก็จะไหม้แล้ว แต่ก็โชคดีนะ
ไม่ไหวแล้ว หนีดีกว่า
นี่นายบาดเจ็บอีกแล้วเหรอเนี่ย ยัยผู้หญิงโง่ ฉันฝากที่นี่ด้วย ดับไฟด้วยนะ เอ๊ะ เฮ้ย